ต้ากู่ปิ่งชวนภูเขาหิมะที่มาหน้าไหนก็ยังมีหิมะอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเล
สูง
4,860 เมตร ขึ้นมาวิวคือสวยมากนี้เราเดินทางมาจากปี้เผิงโกมีอุโมงค์หนึ่งที่ลอดมาจากอุโมงค์แล้ววิวสวยแบบตาแตก
ทริป จะมี
คืนนี้เราจะไปนอนพักกันที่เมืองเฮยสุยก่อนมาถึงโรงแรมเราก็แจ้งพี่คนที่ขับรถมาให้เราว่าพรุ่งนี้จะเจอกันกี่โมงนัดเวลาจะขึ้นเขาพรุ่งนี้เช้าโรงแรมที่เราพักจะอยู่ในเมืองเสฉวนข้าวเย็นกินกันที่โรงแรมไปเลยจ้ะถ้วยหนึ่งอ่ะพอชั่นจะใหญ่มากโชเป็นตัวช่วยสำหรับเราในทริปนี้มากย้ายกันไปพักผ่อนแล้วเจอกันพรุ่งนี้เช้าเช้าเราจะกินอาหารที่โรงแรมก่อนถึงเวลานัดพี่คนขับรถก็จะขับมารับเราถึงแล้วจ้าตากู่ปิ่งชวนไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ทางขึ้นนะกำลังซึมซับบรรยากาศที่สวยมากอยู่รถบัสขึ้นมาเพื่อมาต่อกระเช้า
พอ เพื่อน ลง สั่ง จิกโช แยก ตอน พอ มา เรา นั่ง
อันเนี้ยต้องถ่ายอยากให้ทุกคนเห็นจริงๆว่ามันสวยมากขนาดไหน
ใคร
มีอะไรอยากถามคอมเมนต์มาถามได้เลยนะเราอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกจุดแค่นั่งกระเช้าขึ้นมาวิวก็อลังการขนาดนี้แล้วถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งอยากให้ทุกคนมาต้ากู่ปิ่งชวนมันสวยแบบสวยมากจริงๆ
เธอ ถ้า อันนี้
เราไปตอนเดือนมีนานะเป็นภูเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะไม่รู้ว่าจะขาวขนาดไหนแล้วว่าบนอากาศจะน้อยหน่อยแนะนำให้เดินช้าๆเนี่ยดมออกซิเจนหมดเป็นขวดๆมาโดยการเช่ารถ4
ข้าง เรา เรา
วัน 3 คืนกู่ปิ่งชวนเนี่ยเป็นวันสุดท้ายที่เราเช่ารถเที่ยวด้วยตัวเองใครมีอะไรจะสอบถามสามารถสอบถามที่คอมเมนต์ได้เลยงดทักแชทนะเธอ
ตา แผ่น มาที่
เนี่ยอากาศจะติดลบไม่ว่าจะมาหน้าไหน
ไฮไลท์
ของที่เนี่ยต้องมองภูเขาที่มันจะแบบสูงแล้วก็สวยเขามองแล้วจะเหมือนสันหลังมังกร
ภูเขา ซึมซับ
บรรยากาศเสร็จตอนแรกจะไปนั่งคาเฟ่แต่วันที่เราไปคาเฟ่ปิดปรับปรุงนั่งจิบอะไรร้อนๆด้านล่างกระเช้ากลับจ้าเพื่อเข้าเมืองเฉิงตู
เลยได้ นั่ง ลง
มาเจอคุณลุงขายมันเผาที่มันเหมือนในซีรีส์อะอากาศที่หนาวพอมาเจออะไรร้อนๆเนี่ยมันดีเนาะเผาที่เนี่ยจะหวานแล้วก็เนื้อแน่นใครไปนะลงมาต้องได้กินอะไรที่ฮิวจิตฮิวใจตอนลงมาได้ดีเลย
ด้วย มัน เป็น แล้วคุณ
ป้าด้านล่างก็ตกฉันได้เก่งมากด้วยนมจามารี
เดี๋ยว
จะมารีวิวให้ดูนะเข้าเมืองเราให้พี่เขาแวะตรงแพนด้าเซลฟี่
ก่อน ช่วง
ที่เราไปเจอซากุระพอดีบานสะพรั่งแบบสวยมากต่อไปหาน้องแพนด้าเซลฟี่
กำลัง เดิน ได้เจอน้องแล้ว
แต่วันนี้น้องน่าจะเล่นหนักไปหน่อยจริงเมืองนี้ก็น่าเที่ยวเหมือนกันนะแต่หมดเวลานอกเมืองแล้วไปขึ้นรถเข้าเมืองเฉิงตู
อันที่ ออก
นอกเมืองแนะนำให้เช่ารถสะดวกสบายสุดๆ